สวัสดีค่ะ สบายดีบ่ โอ้ชื่นใจจังเลยค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่ค่ะ
บ้านแฮดพระยืนด้วยนะครับบ้านแฮดและพระยืนด้วย
บ้านแห้งและบ้านยินด้วยค่ะ
พระยืน
พระหญิงค่ะโอ้เรียกไม่ถูกเลยเนี่ย ต้องมาอยู่หลายๆวันจะได้เรียกเก่งแล้วพูดเก่งใช่ไหมคะ วันนี้เสียงไม่มีเลยค่ะแต่จะมาขอเสียงจากพี่น้องชาวบ้านไผ่เนี่ยแหละค่ะ ให้ไหมคะ ให้หมดเลยหรือเปล่า
หมดเลย
โอ้ยชื่นใจอย่างนี้มีแหงแล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องด้านหลังได้ยินไหมคะ ด้านซ้ายมือล่ะคะ นี่ตรงนี้ล่ะคะขวามือค่ะ พี่น้องด้านหลังสถานีรถไฟด้วยค่ะ โอ้เป็นบรรยากาศที่ไม่เคยเจอค่ะมาปราศัยที่สถานีรถไฟพี่น้องเต็มไปหมดเลย เห็นใบหน้าพ่อแม่พี่น้องแล้วดีใจค่ะทำให้อดคิดถึงนายกทักษิณชินวัตรไม่ได้ค่ะ มีหน้าท่านบ่นคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านคิดถึงพ่อแม่พี่น้องนี่เองค่ะ ท่านฝากมาบอกว่าเกิดทอดหลายเด้อ ฮักพี่ชายก่อฮักนายกทักษิณไหมคะ แล้วฮักน้องคนเล็กหรือเปล่า ขอน้องคนเล็กมาทำงานแทนได้ไหม ให้หรือเปล่า โอ้ยอย่างนี้ก็ยังชั่วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ โอ้มาเอาหันหลังหน่อยอ่ะ เอางี้เรามาเช็คเสียงกันก่อนว่าคุณสุภาพบุรุษขอเสียงหน่อยค่ะ เอาฟังเสียงผู้หญิงสิอยู่ไหนคะ ให้รู้ว่าคนชาวขอนแก่นเชียร์ผู้หญิงเหมือนกัน อย่างนี้ใครว่าใครอะไรไม่สนโปสู้ตายค่ะ ไม่มีอะไรที่จะทำให้มีกำลังใจไม่มีอะไรให้ความสดชื่นเท่ากับพลังและการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องนี่แหละค่ะ วันนี้ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้สมัครบัญชีรายชื่อหมายเลขหนึ่งประกาศตัวเองขอทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องได้ไหมคะ ขออาสาตัวเองและพรรคเพื่อไทยเข้ามาแก้ไขปัญหาบ้านเมืองปัญหาข้าวยากหมากแพงได้ไหมคะ เพราะวันนี้ทราบมาว่าพ่อแม่พี่น้องประสบปัญหาข้าวยากหมากแพงแย่ที่สุดเท่าที่ผ่านมาเลยใช่ไหมคะ ถ้านายกทักษิณยังทำงานต่อพี่น้องคงไม่ลำบากแบบนี้ใช่ไหมคะ ขอพรรคเพื่อไทยเข้าอาสาเข้ามาแก้ปัญหานะคะ พ่อแม่พี่น้องคะแล้วนโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยนั้นเรามุ่งในการที่จะแก้ปัญหาปากท้องและสร้างรายได้กลับคืนมาให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขเหมือนเดิมดีไหมคะ และรวมถึงนโยบายที่เคยประสบความสำเร็จในอดีตเราจะนำกลับมาสานต่อดีไหมคะ30 บาทที่ต้องรักษาได้ทุกโรคจริงๆเอาไหมคะ โอท็อปเอาไหมคะ SML เอาไหมคะ กองทุนหมู่บ้านล่ะคะ เพิ่มอีก1 ล้านเป็น2 ล้านบาท เบี้ยอสมเอาไหมคะ เบี้ยผู้สูงอายุล่ะคะ ไม่มีที่นี่วัยรุ่นหมด ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยสิคะ เห็นไหม เห็นไหมแต่เบี้ยผู้สูงอายุนะคะเรามีตั้งแต่600 700 800 900ถึง 1,000 บาทค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะระบบรับจำนำข้าวเอากลับมาดีไหมคะ พอรู้ว่าวันนี้ค่าชดเชยเงินประกันได้ไม่พอค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหมคะ เอากลับคืนมานะ เอาข้าวเปลือกเจ้าเกวียนละ 15,000 บาทใช่ไหมคะ ข้าวหอมมะลิ 20,000 บาทใช่ไหมคะ และมันมีบัตรเครดิตการ์ดเกษตรกรอีกใช่ไหมคะ ตัวนี้ถูกใจไหม โอ้อย่างนี้มาถึงไม่ต้องห่วงนะคะทุกนโยบายพร้อมปฏิบัติได้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะแล้วยังมีอีกปัญหาหนึ่งคือวันนี้ปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งใช่ไหมคะที่แก้ไม่จบสักทีใช่ไหมคะ พรรคเพื่อไทยมีนโยบายในการเชื่อม 25 ลุ่มแม่น้ำนะคะไปเชื่อมแม่น้ำโขงและแม่น้ำชีดีไหมคะ จะได้มีที่ทำจะได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีและทำนาได้มากกว่าปีละ1 หนดีไหมคะ ถูกใจนะคะ แล้วยังมีอีกว่าวันนี้ไม่รู้ว่าใครมีหนี้บ้าง โอ้ยทำไมเสียงพ่อแม่พี่น้องมีหนี้บ้างอย่างนี้งั้นพระต่ำกว่า500,000พักไปเลย3 ปี เงินเดือนขั้นต่ำ 15,000 บาทดีไหมคะสำหรับปริญญาตรี ค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทดีไหมคะ แล้ววันนี้เรามาบอกว่ายาเสพติดนั้นซื้อง่ายขายคล่องยิ่งกว่าหมากฝรั่งเลยใช่ไหมคะ เรามาประกาศสงครามยาเสพติดให้หมดไปภายใน1 ปีดีไหมคะ ดังนั้นนโยบายยาเสพติดของพรรคเพื่อไทยนั้นผู้เสพเราถือว่าเป็นผู้ป่วยที่จะต้องเยียวยาและรักษาดีไหมคะ แต่ผู้ขายเราต้องจัดการอย่างเด็ดขาดเลย วันนี้มีผู้หญิงเยอะขอนโยบายให้ผู้หญิงได้ไหมคะ ขอเสียงผู้หญิงอีกทีค่ะ คุณพี่บ้านคุณพี่ผู้ชายอย่าพึ่งว่านะคะเพราะผู้หญิงนั้นมีพลังตั้งใจทำงานขยันแล้วหาเงินเก่งค่ะ ใช่ไหมคะ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยมีนโยบายในการพัฒนาบทบาทของผู้หญิงและรวมถึงพัฒนาคุณภาพฝีมือแรงงานเพื่อให้คุณภาพสินค้าทั้งโอท็อปและสินค้าต่างๆนั้นขายดีมีคุณภาพเรามีงบประมาณให้เฉลี่ยจังหวัดละ100 ล้านบาทค่ะ อย่างนี้ถูกใจไหมคะ แล้วนโยบายทั้งหมดของพรรคเพื่อไทยถูกใจไหมคะ เห็นไหมคะเราไม่ใช่พูดแต่เราทำได้จริงๆค่ะ ขอโอกาสพรรคเพื่อไทยไปทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องได้ไหมคะ และจะขอตัวแทนของชาวบ้านไผ่ไปเป็นตัวแทนในสภาได้ไหมคะ ขอฝากคุณเลืองเดชสุบรรณฝ่ายค่ะ ขอฝากไปเป็นตัวแทนของพี่น้องไปทำงานเพื่อจะได้เป็นปากเป็นเสียงได้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะแต่วันนี้จังหวัดขอนแก่นมีสสทั้งหมด10ท่านนะคะบวกบัญชีรายชื่อเป็น16ท่านขอยกจังหวัดได้ไหมคะ วันนี้ไม่รู้ว่าปูเข้าใจถูกหรือเปล่าว่าเบอร์หนึ่งนั้นอยู่ในใจหมดแล้ว จริงหรือเปล่า ถ้าจริงขออย่างนี้ได้ไหมคะเทคะแนนหมดใจเลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่ะ ได้ไหมคะ งั้นวันที่3 กรกฎาคมเราไปกาเบอร์เลยค่ะ ขอทั้งคนขอทั้งพรรคได้ไหมคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ